สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับยิ้มกว้างฟาร์มอีกครั้งค่ะ วันนี้มิ้มจะพาทุกคนมา แนะนำแล้วก็แชร์ไอเดียการทำเล้าแล้วก็การอนุบาลลูกไก่งวงนะคะ ช่วงอายุตั้งแต่ สาม สัปดาห์จนถึงประมาณสัก สอง เดือนกว่าๆ สาม เดือนที่ ฟาร์มเราใช้แล้วกันนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังมีไก่เริ่มโตเนี่ยจะได้ดูเป็นไอเดียเพื่อให้ไก่เราแข็งแรงนะคะ หลังจากที่เราอนุบาลไก่แรกเกิดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องย้ายมาอีกหนึ่งกรงนะคะ เพราะว่าเขาไก่เขาเริ่มโตขึ้นเราก็เลยจะต้องอาจัดทำที่อยู่ให้เขามีความโล่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งก็คือกรงนะคะ กรงที่ฟาร์มก็จะใช้เป็นทำถาวรนะคะ ใช้ไม้ยูคามาทำนะคะ ยกพื้นสูงจากระดับพื้นดินเพื่อให้ไก่ถ่ายลงมาแล้วตกลงมาด้านล่างทำความสะอาดง่ายนะคะ ด้านข้างใช้ตาข่ายพลาสติกนะคะ อาจจะใช้ตาใหญ่ได้นะคะ แต่ตัวพื้นให้ใช้ตาข่ายตาถี่หน่อย เพราะว่าไก่จะได้ไม่เดินแล้วเหยียบร่องมันมันโคลงอะค่ะ แล้วก็ไม่ถี่จนเกินไปเพราะว่าขี้จะได้ลอดลงไปตกลงไปสู่พื้นด้านล่าง เราจะกวาดทำความสะอาดง่ายนะคะ อย่างที่สองก็คือมุ้งนะคะ มุ้งก็หาแล้วแต่ที่เรามีเลยค่ะ อย่างที่ฟาร์มก็จะใช้มุ้งเก่า แล้วก็เป็นมุ้งเขียวนะคะ ที่เขาล้อมวัวอย่างเงี้ยค่ะ มันเหลือเศษก็เอามาใช้ จำเป็นมากเพราะว่าจะใช้เพื่อป้องกันยุงนะคะ ซึ่งยิ่งตอนนี้เป็นฤดูฝนเนี่ยยุงเยอะมาก ก็จำเป็นมากๆที่เราต้องใช้มุ้ง เพราะไม่งั้นไก่ของเราอาจจะโดนยุงกัดแล้วเป็นโรคฝีดาษหรือป่วยได้นะคะ อย่างที่สามคือหลอดไฟค่ะ หลอดไฟก็เปิดเพื่อให้ความอบอุ่นนะคะ ในช่วงที่มีอากาศหนาว เช่นฝนตกหนักหรือในฤดูหนาวนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปิดตลอดทั้งวันนะคะ เปิดเฉพาะช่วงที่มีอากาศเย็นนะคะ แล้วก็สามารถเลือกใช้ได้ตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย วัตต์ แล้วแต่ช่วงเวลาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญให้เลือกเป็นหลอดไส้ตามภาพนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหลอดตะเกียบหรือหลอดขาวอะค่ะ มันจะไม่อุ่นค่ะ มันจะไม่ให้ความอบอุ่นกับไก่นะคะ ลองไปเลือกตามร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าดูได้เลยค่ะ ที่สี่นะคะ ก็คือรางใส่อาหารค่ะ ให้เลือกขนาดให้เหมาะกับตัวจำนวนไก่ที่เรามีนะคะ ซึ่งการให้อาหารก็สมควรให้เฉพาะในแต่ละมื้อเท่านั้นนะคะ เพราะว่าที่เคยสังเกตคือเวลาเราใส่เยอะมากจนเกินไปอาหารที่เหลือไก่จะไม่ค่อยกินค่ะ คล้ายๆอาหารมันเซ็งหรือจืดไปแล้วนะคะ อย่างที่ห้ากระปุกน้ำค่ะ แนะนำให้เปลี่ยนน้ำทุกวันเพื่อไม่ให้เกิดการหมักหมมของเชื้อโรค บางทีอาหารอาจจะตกไปแช่อยู่ในนั้นนะคะ อย่างที่หกก็คือพื้นที่ที่เราตั้งกรงไว้อะค่ะ ควรอยู่ในที่ร่มกันแดดกันฝนแล้วก็กันลมได้ เพราะว่าไก่ที่เรากำลังเลี้ยงอยู่คือเราต้องอนุบาลเขาอะค่ะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดเขาเจอ ฝนเจอแดดเจออะไรเงี้ยค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ไก่ก็จะมีอาการเริ่มป่วยหงอยแล้วก็อาจจะตายได้นะคะ ก็ขอแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนที่ทำกรงแล้วสามารถขยับได้นะคะ ในช่วงเช้าอะค่ะ เราก็ให้นำกรงอะค่ะออกไปตากแดดนะคะ เพราะว่าไก่จะได้ตากแดดด้วยรับวิตามินซี แล้วก็เขาจะตากปีกเห็นไหมคะ ก็คือเป็นการฆ่าปรสิตในตัวเขาไปด้วยในตัว แล้วก็ไก่ก็จะแข็งแรงนะคะ แต่ถ้าใครทำกรงถาวรลักษณะของมิมก็คือให้เล็งตำแหน่งนิดนึงว่าช่วงเช้าแดดส่องถึงไหม อย่างของมิมเนี่ยแดดก็จะส่องถึงดังนั้นไก่ก็จะได้ตากแดดเขาจะได้แข็งแรงขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับคนที่กำลังสนใจอยากเลี้ยงไก่งวงอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ